เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครซุนโกคูหรือว่า LR โกคูนะครับเป็น LR ตัวล่าสุดนะครับผมที่ออกมาพร้อมกับทางด้านของคูลเลอร์นะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองกิจกรรม Worldwide part แรกผมใช้คำว่า part แรกนะครับเพราะว่ามันยังมี part สองอีกนะครับผมเราต้องบอกเลยว่า part แรกยังเก่งขนาดนี้แล้ว part สองจะขนาดไหนนะครับผมมาก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาเรียกว่าแชร์หมดเปลือกเลยนะว่าหลังจากที่ผมลองไป test โกคูตัวนี้มาเนี่ยผมรู้สึกอะไรบ้างข้อดีข้อเสียเขามีอะไรบ้างแล้วก็ทีมที่เขาควรจะไปอยู่ตำแหน่งในการเล่นนะผมจะบอกมาเลยหลังจากที่ผมไปลองมาแล้วเนาะโอเคมาเพื่อการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับมาเรามาเริ่มที่ความสามารถ Leader Skill ก่อนนะครับผมได้พูดไปแล้วนะครับผมในคลิปตอน live stream ต้นๆเลยนะคงจะไม่อธิบายอะไรมากเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าโกคูตัวเนี้ยความสามารถในการเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะใช้ว่าบัดซบเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจาก Category Powerful Comeback อ่ะเป็น cat ที่ตัวละครเก่งถามว่าเก่งเยอะไหมเยอะนะครับผมแต่แต่อะไรครับแต่ตัวละครมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ fix มากๆเลยนะครับผมทำให้ อันดับแรกเลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นผู้นำสักเท่าไหร่แต่ถามว่าเป็นผู้นำได้ไหมได้นะครับผมมาดูในส่วนของท่าไม้ตายเลยนะครับผมท่าไม้ตายนะครับผมสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเรียกว่าทีเด็ดแล้วก็จุดขายของโกคูตัวนี้คืออะไรครับคือการที่สามารถจะ stack พลังป้องกันได้ว้าวเจ๋งไหมแต่แต่จะ stack พลังป้องกันได้จะต้องยิงท่าไม้ตายใหญ่เท่านั้นนะฮะอันนี้คือจุดที่จะต้องระวังนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตัวโกคูตัวนี้ด้วยความสามารถของเขานะครับ ในการที่ตัวของของเขาเองนะครับผมมีความสามารถที่จะเพิ่มคีอยู่แล้วผมทำให้มันไม่ใช่ประเด็นหลักอะไรเลยนะขอเพียงแค่ตัวของเขาครับรับการโจมตีมาคีเขาก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆบวกขึ้นเรื่อยๆเอาง่ายๆคือเอาไปรับตีนนั่นแหละครับผมโดนเตะโดนต่อยโดนกระทืบไม่กี่ทีครับคีเขาก็จะพุ่งแบบง่ายๆเลยจะทำให้แบบว่าคุณจะได้ยิงท่าไม้ตายใหญ่ของเขาได้ตลอดเวลาและจะทำให้โกคูตัวนี้ถึกขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ยิงท่าไม้ตายอันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะครับของโกคูนะครับโกคูตัวนี้ถ้าเกิดจะพูดถึงการจัด tier เดี๋ยวเรื่องของการจัด tier เนี่ยเดี๋ยวผมมีในใจแหละว่าตอนนี้ ผมใช้คำว่า โฟร์ King โฟร์ King ของโดคังเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับตอนนี้ผมเริ่มเห็นแล้วความต่างกันเริ่มชัดเจนมากแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกแล้วกันว่าในใจของเขาในใจของผมมา โฟร์ King ของโดคังมีตัวอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าไอ้โกคูตัวเนี้ยมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับผมมาดูความสามารถสุดที่โกงของมันต่อไปนะก็คือการที่ตีเข้าทะลุอ่าทุก type อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าดีโคตรๆเลยนะครับผมแล้วรวมถึงความสามารถในการ guard all attack ทุกอย่างที่ดีมากๆผมบอกตลอดแล้วว่า นับจากนี้ตัวที่ออกมาใหม่ๆนะครับตัวละครอะไรก็ตามนะครับที่มีความสามารถในการ guard all attack จะเริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็เราจะจำแนกตัวละครตัวนั้นได้เลยว่าเก่งนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นแท้งดูแลตัวเองได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ด่านหลังๆอ่ะ เราจะเริ่มจะรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าเราเริ่มไม่ไหวแล้วเรา stack พลังป้องกันไปบางครั้งการ stack พลังป้องกันเยอะๆมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเพื่อนๆนะครับแต่การที่เรามีการ all attack อ่ะแม่งยิ่งจะทำให้เราเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดสูงขึ้นมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการ all attack ในยุคสมัยเนี้ยมันสำคัญมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตัวละคร LR หลังๆเนี่ยเริ่มมีกันแทบทุกตัวแล้วนะครับผมเนาะก็ หลังจากที่เลือดของเขาเองนะครับน้อยกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีความสามารถในการที่จะตายฟื้นใช่วะ น้อยกว่าเออ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีความสามารถในการที่จะตายฟื้นขึ้นมานะครับผมหลังจากที่ตัวเองตายฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไร guard all attack นะครับแล้วก็มีความสามารถที่จะ โอกาสยังสูงนะที่จะตี เขาเรียกว่าอะไรติด stun เอ้ย ตีติด critical นั่นเองอันนี้คือความสามารถที่แบบหลักๆที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับแล้วถามว่าเอ้ยพี่โอ้โหพูดมาขนาดนี้มีแต่ข้อดีแล้วถามว่าตัวเนี้ย เอาไปเล่นกับทีมอะไรได้บ้าง นะครับบอกเลยว่าตามชื่อของคลิปเลยนะครับผมผมขอ จริงๆมันเป็นข้อเสียไหมวะ <laughs> ไม่มั่นใจเป็นข้อเสียไหมแต่ขอพูดรวมๆไปเลยแล้วกันนะครับว่าโกคูตัวเนี้ย ไม่เหมาะกับการไปเป็นผู้นำอ่าอันนี้ผมอันนี้ฟันธงในในของผมเองนะแต่ที่ผมเล่นมาไม่เหมาะกับการไปเป็นผู้นำนะครับผมเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมจะพูดก่อนเลยนะครับจริงๆมันน่าจะคือข้อเสียแหละนะครับผมเดี๋ยว ผมจะพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับพูดถึงข้อดีไปแล้วเดี๋ยวจะพูดถึงข้อเสียบ้างนะครับว่าข้อเสียที่ผมเจอเนี่ยเจออะไรบ้างแล้วผมมองว่ามัน อาจถามว่ามันเป็นข้อเสียจุดใหญ่ๆไหมจริงๆมันก็ไม่ใช่นะมันก็แน่นิดเดียวนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงบอกว่าโกคูตัวเนี้ยมันไม่เหมาะจะเป็นผู้นำนะครับมันจะอยู่ในข้อเสียของนั้นเลยเออผมก็พูดก่อนแล้วเนาะอย่างที่บอกสรุปข้อดีทีนึงข้อดีคืออะไรครับคือการที่จะ stack พลังโจมตีเอ้ยพูดผิดอีกแล้ว stack พลังป้องกันไปได้เรื่อยๆเลยดีโคตรๆนะครับแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มี คีในการที่จะยิงทำให้ตายใหญ่มันมีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ามันติดง่ายมากๆนะครับ damage ก็ดี damage อาจจะไม่เล่แรงเหมือนเจ็ดปีนะครับไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรดีกว่าผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยดีกว่าเจ็ดปีนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะมากเพราะมันคนละหน้าที่ไงเจ็ดปีมันเป็นสายโจมตีแต่โกคูเนี้ยเป็นสายป้องกัน นะครับผมให้เราคิดอย่างนี้เลยว่าคือตัวรับตีนที่ดีแถมมีตายและเกิดใหม่ช่วยให้ทีมคุณ save ทีมตัวเองได้ดีมากๆนะครับในบางด่านที่เราแบบไม่ไหวแล้วโกคูนี่จะ save ทีมคุณได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดเขาลงอยู่ใน rotation ไหนแล้วก็มันหมุนกลับมาพอดีไหม ประมาณนั้นละกันนะครับผมใช้คำว่าประมาณนั้นละกันเพราะว่า skill ตายเกิดเนี่ยใช้งานง่ายมากใช้คำว่าง่ายมากเลยนะครับข้อดีคือแบบข้อดีเยอะต้องบอกจริงว่าข้อดีเยอะมากการ all attack นี่คือสุดยอดแล้ว ยิงถ้าไม่ตาย stack พลังป้องกันอีกสมบูรณ์แบบเป็น LR อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างครบเครื่อง แล้วก็ควรมีติด ไอ ดี ทุกๆคนเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูข้อเสียบ้างที่ผมเจอเออไปเดี๋ยวเราไปดูข้อเสียกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมในกรณีที่เอาไปใช้จริงเลยนะครับผมได้อันนี้ผมได้อัดหน้าจอตอนที่ผมเล่นคนเดียวนะแล้วก็มาดูว่า เอ๊ะมันในกรณีที่ผมเอาทางด้านของโกคูเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยมัน work ไหมนะครับผมจะให้ดูไปเลยนะอันนี้คือผมจัดทีมมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรโกคูนะครับผมเป็นผู้นำครับนำ category powerful comeback นะครับเป็นโกคูสองตัวอ่าถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะจะเห็นว่าเป็นโกคูสองตัวนะครับแล้วก็อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อผมเอาโกคูตัวเนี้ยเป็นผู้นำนะครับผมอันนี้ผมถือว่าเป็นข้อเสียเลยแล้วกันนะครับแต่บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมครับ เกิดขึ้นที่ว่า ตัวละครนะของผมนะครับขอเรียกว่าไม่ใช่ของผมของเพื่อนนะครับเป็นโกคูเหมือนกันนะครับ passive ในการคืนชีพผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่น่าจะรู้นะครับอันนี้ผมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับในเรื่องของการคืนชีพการคืนชีพจะมีเงื่อนไขว่ามันสามารถที่จะคืนชีพได้แค่หนึ่งรอบต่อการเล่นเท่านั้นนะครับผมได้ยินไม่ผิดหรอครับต่อการเล่นเท่านั้นหมายความว่าต่อให้เราจะใส่ตัวที่มีความสามารถในการคืนชีพไปกี่ตัวกี่ตัวนะครับเอฟเฟกต์นี้มันจะติดเพียงแค่หนึ่งตัวละครนะครับผม make sense สุดๆเลยนะแล้วก็ตรงตัว เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเรานำตัวละครโกคูสองตัวไปอยู่ในทีมเดียวกันข้อเสียที่เห็นหลักๆที่ผมเจอเลยคือ อ่าโกคูของเพื่อนติด passive ในการตายและเกิดใหม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ โกคูของเพื่อนก็จะมีความสามารถในการอ่าอันนี้เห็นภาพสุดเลยนะครับผมมีความสามารถอ่านี่ครับมันจะมีลูกศรที่ลูกทิ่มลงก็คือการการติดสถานะ guard all attack อ่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นจะสังเกตเห็นลูกศรลงนะคือติดแล้วนะ guard all attack คือตัวของเพื่อนนะครับจะติด ความสามารถ guard all attack อันนี้ที่ผมคลิปคลิปที่ผมเปิดให้ดูอะตรงนี้คือเป็นตัวผมนะแต่จะบอกว่าทำไมเอ้าเฮ้ยพี่มึงพูดมานี่แต่ทำไมตัวมึงยังติด guard all attack อะที่บอกว่าตัวละครผมติด guard all attack คือตัวละครของผมอะมีเลือดมากกว่า อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะติดเข้าเงื่อนไขแรกอยู่แล้วเมื่อตัวละครโกคูตัวนี้มีเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการ guard all attack นะครับผมวันนี้บอกก่อนเลยว่าความสามารถมันจะใช้ได้แค่ตัวเดียวหมายความว่าเกิดอะไรขึ้นตัวละครของผมครับเมื่อเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าโดน damage เต็มๆนะครับผมใช้คำว่าโดน damage เต็มๆนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนไป อ่าตอนที่ตัวละครผมแบบรับไม่ไหวไหม อ่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นตอนนี้แพ้ด้วยนะครับผมบอกเลยผมเล่นตอนนี้ผมแพ้ด้วยนะ เพราะว่าตัวละครโกคูของผมมารับ damage ได้ตัวเดียวนะครับ แต่ของเพื่อนอะไม่รับเลยนะครับ อันนี้ให้ดู อันนี้คือ อันนี้คือตัวละครของของเพื่อนนะ ที่มีความสามารถตายคืนชีพติดนะครับ จะการ์ด all attack ตรงนี้ก็จะรับ damage ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมให้ดูเนาะ อ่าว่าโดนตีเหมือนกัน อันนี้ของเพื่อนนะ อย่ามีคำว่า friend เนี่ยโดนตีไม่ไม่เป็นไรเลยครับ แต่ถ้าเกิดตัวของเราเนี่ยผมรู้สึกว่า ของผมมีไหมวะ ไม่มีนะครับ เพราะว่าไปตายตรงโกจิต้านะครับ ก็ แค่อยากจะมาให้เพื่อนๆเห็นแหละว่าข้อเสียของมันคืออะไร อย่างที่บอกเลยคือเอาง่ายๆทีนะผมอาจจะพูดวนนะ ข้อเสียของโกคูก็คือการที่ตัวละครของมันเนี่ยนะครับ ลงไปพร้อมกันสองตัว ไม่ work มากๆเลย เพราะว่ามันจะติดสถานะการคืนชีพได้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะตรงนั้นจุดเนี้ยระวังกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าความสามารถเนี้ยมันค่อนข้างที่จะถามว่าดีไหมดี แต่มันจะมีประโยชน์และดีมากก็ต่อเมื่อมีมันแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองสำหรับโกคูข้อเสียมีแค่นี้เลยนะครับ ไม่เหมาะที่จะ จัดไปลงกับทีมเขาเรียกว่าไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำเออพูดง่ายๆให้เข้าใจเลยคือ ไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำด้วยประการทั้งปวงเลย ถามว่าผู้นำได้ไหมได้ แต่ผู้นำของเพื่อนต้องไม่ใช่ โกคูเหมือนเราเป็นเบจิต้าก็ได้ เพราะว่านำเพราะบู comeback นะครับผมเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นตัวโกคูเหมือนเราสองตัวมันแย่งกันครับ มันแย่งกันเลย คือเราต้องเลี้ยงเลือดไม่ให้ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ฉะนั้นโกคูตัวเนี้ยจากที่เป็นแท้งอ่ะจะกลายเป็นขนมแทน ผมบอกเลยนะว่าไม่ work เด็ดขาดนะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่เลือดต้องมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือข้อเสียหลักๆเลยที่เห็นเลยคือไม่ work ในการที่จะนำมาอยู่ทีมเดียวกันนะครับ หรือว่าจัดเป็นผู้นำแล้วเอามาชนกันไม่ work แน่เลยนะครับ ผมก็เอามาแชร์ให้ดูแล้วกันนะครับ คลิปผมอาจจะพูดวนไปหน่อยเนาะแต่หลักๆอย่างที่บอกเลยคือไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำมากๆเลยเหมาะกับการเป็นลูกทีม นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป สรุปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าข้อดีมันคืออะไรข้อเสียมันคืออะไรนะเพราะว่าพูดยาวบางคนอาจจะลืมนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปสรุปความน่าใช้กันแบบว่าตรงๆกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมมาเราก็มาสรุปนะครับผมความน่าใช้ของโกคูตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดถามหาว่าผมจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมจะให้คะแนนของโกคูตัวเนี้ย ไปที่เอ่อเก้าเต็มสิบเลยแล้วกัน ถามว่าเอ้ยทำไมโหเก่งขนาดนี้ ทำไมไม่ให้เต็มไปเลยครับพี่ จริงๆก็อยากจะให้เต็มนะครับผมแต่แบบมันถ้าให้เต็มมันก็คือจุดสูงสุดของเกมถูกไหมผมให้เก้าเต็มสิบนี่ก็คือแบบสุดยอดมากๆแล้วนะครับสำหรับโกคูตัวนี้นะครับมาสรุปข้อดีกันอีกทีนึง ข้อดีคือความสามารถในการ guard all attack การ์ดแม่งทุกอย่างเลยตีเข้าทุกๆสีใช่วะจำไม่ผิดนะแม่งเยอะเหลือเกินความสามารถนะครับผมแล้วก็รวมถึง การที่ มีความสามารถในการตายแล้วเกิดใหม่เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละจำง่ายๆ โคตรดีโคตรโหดโคตรอันตรายเลย <laughs> คือมันดีจริงๆนะครับมันดีมากๆเลยแล้วก็เหมาะถามว่าตัวนี้ ควรเปิดไหมบอกเลยว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ถ้าคุณมีเจ็ดปีอ่าถ้าคุณมีตัวละครเจ็ดปีเป็นผู้นำนะครับใช้คำว่าเป็นผู้นำนะผมแนะนำเลยว่าตัวนี้ควรจะเปิดอย่างยิ่ง นะครับผมแล้วถามว่าเปิดกับคูลเลอร์ตัวไหนดีกว่ากัน ผมบอกเลยว่าคูลเลอร์เก่งเก่งโคตรๆเลยแต่มันมีแต่เหมือนกันคูลเลอร์มันจะต้องมีลูกทีมให้มันด้วยสมมติถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นที่เพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะผมเชื่อให้เชื่อเหอะว่าคุณจะไม่ค่อยมีตัวละครตัวร้ายหรอกนะครับผมแต่คุณน่ะจะต้องรีหามันเชื่อมันมีคนรีหาเจ็ดปีอยู่แล้วตอนแรกคุณก็ได้ตัวเจ็ดปีมาอยู่แล้วนะครับถึงแม้ซื้อ ไอ ดี ผมก็ว่าคุณต้องมีเจ็ดปีอยู่มานะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทุ่มเพชรทั้งหมดที่คุณมีอยู่นะครับลงไปเพื่อหาโกคูตัวนี้เลยมันจะทำให้ทีมเจ็ดปีของคุณแข็งแกร่งมากๆนะครับผมตำแหน่งหรือว่า role ในการยืนตัวนี้คือการแท้งไปยืนในตำแหน่งแรกยืนตำแหน่งไหนก็ได้ไม่ต้อง fix อันนี้ก็จะดีกว่าเบต้าของและทังนะครับผมนี่ข้อดีของมันเลยนะที่ดูแล้วจะเด่นกว่าเบต้าและทังนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เหมาะกับการเป็นลูกทีมเจ็ดปีไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำนะคะนี่ผมเองนะบางคนอาจจะบอกเหมาะก็แล้วแต่แต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือเหมาะกับการเป็น ลูกทีมของเจ็ดปีมากๆหรือว่า category ที่เขาไปได้ทุก cat ที่เขาไปได้เขาจะเป็นตัว number one ของทีมนั้นเลย นะครับคือสุดนี่คือสุดยอดหนึ่งในตัวละครลูกทีมที่ดีที่สุดของเจ็ดปีนะครับแล้วก็ทุก cat แต่ผมมองว่าเล่นลิงก์กับเจ็ดปีค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เป็นลูกทีมที่ดีมากๆผมย้ำคำว่าลูกทีมเลยนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้แยกกันออกเลยว่าคูลเลอร์มันคือผู้นำแต่โกคูคือลูกทีมผมใช้คำนี้เลยว่าโกคือคูลูกทีมนะครับแล้วก็ในอนาคตของเกมดราก้อนบอลโดคังในการออกตู้มาแบบนี้ ผมเริ่มเริ่มเริ่มจะมองออกแล้วนะว่า ลุงจะเล่นวิธีนี้แล้วครับลุงอาจจะวิธีเรียกว่าวิธีเก็บเงินแบบใหม่ลุงอาจจะไม่โฟกัสไปที่ผู้นำอย่างเดียวแล้วล่ะตอนนี้ เขามองไปที่ผู้ตามนะครับหรือว่าตัวที่จะมาเติมเต็มให้กับ cat นั้นๆนะเก่งขึ้นไปอีกนะครับคือมีผู้นำแล้วเหมือนแบบบังคับให้คุณต้องเปิดอ่ะ คือคุณมีเจ็ดปีคุณไม่สมควรต้องมีตัวนี้เลยถามว่าสมควรไหมสมควรไหมมันแทงขนาดเนี้ยเจ็ดปีมันยิงแรงแต่นี่คือลูกทีมเจ็ดปียังไงเจ็ดปีก็ต้องมีมันแทงดีมากๆนะครับคือเขาอาจจะมาเวนี้แล้วคือเอา lead ให้มันแบบใช้งานได้ยากเลยเนี่ยเอาไปอยู่กับ lead ที่แบบโอ้ใช้งานโคตรยากเลยแต่ไปมี cat ที่เขาอยู่คือทีมเจ็ดปีมูวี่ฮีโร่โอ้โหโคตรเก่งเพราะฉะนั้นตัวนี้แม่งเป็นตัวที่ของมันต้องมีนะ <laughs> ผมใช้คำนี้เลยนะครับเซิร์ฟ Japan ผมยังเปิดไม่ได้เลยให้ตายเถอะนะครับผมแต่เซิร์ฟ global ก็โชคดีที่เปิดได้จะได้มีอะไรมาเล่นบ้างนะครับผมก็ของมันต้องมี ผมใช้คำนี้นะว่าตัวนี้เป็นของที่มันต้องมีแนะนำอย่างที่บอกเลย ถ้าคุณไม่มีคูลเลอร์ และคุณกำลังลังเลอยู่คุณจะเปิดอะไรดี ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีเจ็ดปี คุณเปิดตัวนี้ไปเลยครับ คุ้มมากๆนะครับ ผมนี่คำแนะนำผมแล้วส่วนข้อเสียเหรอ อย่างที่บอกไปข้อเสียมีแค่นิดเดียวจริงๆ ไม่เหมาะกับเป็นผู้นำ อย่าเอาลงไป อย่าให้มีโกคูตัวนี้อยู่ในทีมคุณสองตัวเด็ดขาด มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมบอกคือการ all attack มันจะใช้งานได้แค่ตัวเดียว คือตัวที่ตายและเกิดใหม่ อีกตัวหนึ่งคุณจะง่อยทันทีเลยนะครับ อันนี้บอกไว้เลยสำคัญมากๆ ไม่ควรมีโกคูอยู่ในทีมสองตัว คือมันมันเห็นอยู่แล้วว่าการใช้งานมันชัดเจนอะนะครับ เป็นผู้ตามที่ดีหรือว่าเป็นลูกทีมที่ดีมากๆสำหรับโกคูตัวนี้นะครับผมโอเคพูดมาถึงตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับ ผมได้แชร์ความรู้สึก แล้วก็หลังจากที่ผมไปเล่นมาเนี้ยให้กับเพื่อนๆฟังหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเปิดหาต่อ ผมแนะนำว่าตัวนี้ของมันต้องมีมีเท่าไหร่ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเพชรมันอยู่ในมือของเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะดองเพชรรอ part สองเหมือนผมแล้ว ผมดองเพชร <laughs> รอ part สองเรียบร้อยแล้วนะครับ รอดูว่าตัวละคร part สองจะเป็นตัวอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บเพชรกันให้ดี เตรียมตัวรับแรงกระแทกกับการมา part สองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิม ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม